สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะกลับเข้าสู่ช่อง Trail and Tell with Patty Penny นะคะ และวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวอีกประเทศหนึ่ง ซึ่งเป็นประเทศที่มีความนิยมสูงในหมู่คนไทยเนาะที่จะไปเที่ยวนะคะ ซึ่งก็คือประเทศอิตาลีนั่นเอง ค่ะ ก็ต้องเกริ่นกันก่อนว่าเราสองคนเคยไปอิตาลีประมาณ2ครั้งเนาะ ซึ่งเมืองที่เราประทับใจมีไม่กี่เมืองที่เราไปซ้ำ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเมืองเวนิสนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็เลยคิดว่า เราเอาเมืองเวนิสมาเล่าให้ทุกท่านฟังดีกว่า เผื่อใครที่ยังไม่เคยไปนะคะ แล้วก็อยากจะไปกันเนาะ เพราะว่าเราเนี่ยไปมา2ครั้ง เราก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย มีทริค มีอะไรเพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ยไปแล้วก็แบบใช้ชีวิตอย่างสะดวกขึ้นด้วยเนาะ
ใช่
โอเคค่ะ ถ้างั้นก่อนที่จะไปเริ่มต้นการเที่ยวประเทศอิตาลีกันนะคะ รบกวนฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ค่ะ ประเทศอิตาลีหรือชื่อเต็มอย่างทางการสาธารณรัฐอิตาลี มีรูปทรงคล้ายรองเท้าบูทตั้งอยู่บนคาบสมุทรอิตาลี กึ่งกลางเมดิเตอร์เรเนียน โดยทางตอนใต้มีเกาะสองเกาะใหญ่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน คือเกาะซิซิลีและเกาะซาร์ดิเนีย บริเวณทางตอนเหนือไม่ได้ติดทะเล แต่ติดกับพรมแดนฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ และออสเตรีย โดยมีเทือกเขาแอลป์กั้นระหว่างประเทศ มีภูเขาที่สูงที่สุดในทวีปยุโรป คือภูเขามองบลัง และเทือกเขาแอเพนไนน์ที่พาดผ่านตอนกลางและตอนใต้ของประเทศอิตาลี นอกจากนี้ยังมีทะเลสาบปล่องภูเขาไฟมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกอีกด้วย นอกจากภูมิประเทศที่สวยงามแล้ว แน่นอนว่าอิตาลีมีชื่อเสียงทางด้านสถาปัตยกรรมเป็นอย่างยิ่ง จนทำให้อิตาลีมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับการจดทะเบียนให้เป็นมรดกโลกกว่า 58 แห่ง ส่งผลให้ประเทศอิตาลีเป็นหนึ่งในสุดยอดจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะคะ เมืองหลวงของประเทศอิตาลีคือกรุงโรม มีการปกครองของประเทศอิตาลีแบ่งเป็นรูปแบบสาธารณรัฐประชาธิปไตย โดยมีรัฐสภาใช้ระบบพรรคผสม รัฐสภาของอิตาลีมีวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร ผู้แทนของทั้งสองสภาดำรงตำแหน่งครั้งละ 5 ปี ส่วนรัฐมนตรีจะได้รับการแต่งตั้งโดยประธานาธิบดี สาธารณรัฐอิตาลีแบ่งการปกครองออกเป็น 15 แคว้น และ 5 แคว้นปกครองตนเอง แต่ละแคว้นก็จะแบ่งออกเป็นจังหวัดนะคะ นอกจากนี้ยังมีรัฐอิสระอีก 2 รัฐ ก็รวมอยู่ในประเทศอิตาลีด้วย นั่นคือซานมาริโนและวาติกัน ประเทศอิตาลีมีประชากรกว่า 60.6 ล้านคน ภาษาทางการคือภาษาอิตาลีและใช้ภาษาเยอรมันเป็นภาษารอง ชาวอิตาเลียนจะนับถือศาสนานิกายโรมันคาทอลิกเป็นส่วนใหญ่ รองลงมาก็จะมีศาสนาอื่นๆ รวมทั้งศาสนาพุทธด้วย เวนิสหรือเวเนเซียเป็นเมืองหลวงของแคว้นเวเนโต ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอิตาลี เป็นนครแห่งสายน้ำที่ประกอบขึ้นด้วยเกาะเล็กๆ จำนวน 118 เกาะ ในเวเนเชียนลากูน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทะเลอาเดรียติก อันมีพื้นที่โดยรวมเพียง 5 ตารางกิโลเมตรเท่านั้น ทั้งเมืองเวนิสจึงเต็มไปด้วยคลองเล็กคลองน้อยนับร้อยที่ถูกเชื่อมต่อด้วยสะพานกว่า 400 สะพาน โดยที่คลองขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าแกรนด์คาแนลไหลผ่านกลาง และทำให้การคมนาคมในเมืองเวนิสมีเพียงแค่เรือจักรยานและการเดินเท้าเท่านั้น ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะคะ เวนิสเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดติดอันดับต้นๆของโลก ราว 33 ล้านคนต่อปี และหากเทียบกับประชากรของเมืองเวนิสที่มีเพียงแค่ 270,000 คนเท่านั้น ถือว่ามีนักท่องเที่ยวสูงกว่าจำนวนประชากรหลายเท่าตัวเลยทีเดียวค่ะ ในอดีตเวนิสนั้นเป็นเมืองท่าที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้าขายกับประเทศตะวันออก โดยเป็นรัฐอิสระที่ไม่ได้ขึ้นกับใครเลย และปกครองโดยดยุคหรือดอชนะคะ ด้วยเหตุที่มีความมั่งคั่งทางการค้าขาย เมืองเวนิสจึงเป็นที่หมายปองจากประเทศมหาอำนาจต่างๆ ที่พยายามจะล่าเวนิสมาเป็นเมืองขึ้น แต่เวนิสเองก็รอดพ้นมาได้ทุกครั้ง จนกระทั่งได้เข้าร่วมกับประเทศอิตาลีในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 บุคคลสำคัญของเวนิสที่รู้จักทั่วโลกก็คือมาโคโปโล ซึ่งเป็นนักเดินทางและค้าขาย เป็นชาวตะวันตกคนแรกที่ได้เดินทางไปยังประเทศจีน และได้เข้าเฝ้าพระจักรพรรดิกุบไล แห่งราชวงศ์หยวนเมื่อปีคริสตศักราช 1295 พร้อมกับนำความเจริญก้าวหน้าและศิลปวัฒนธรรมหลากหลายที่เขาได้เรียนรู้จากประเทศจีนมาเผยแพร่ในบ้านเกิด เช่น ดินระเบิด เครื่องเทศ ผ้าไหม รวมถึงเส้นสปาเกตตี้ ข้อควรรู้นะคะ ก่อนที่จะไปเที่ยวเวนิส สำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ ที่ต้องการไปเที่ยวประเทศอิตาลีนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องทำวีซ่าเชงเก้นค่ะ เพราะว่าประเทศอิตาลีเป็นหนึ่งใน EU นะคะ การคมนาคมขนส่งในเมืองเวนิสนะคะ ก็จะมีรถประจำทางจาก airport นะคะ มาส่งถึงกลางเมือง มีรถไฟนะคะ มีเรือเมล์นะคะ ซึ่งเรียกว่า Water Bus นะคะ หรือว่าจะเป็น Water Taxi นะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ประเทศอิตาลีใช้สกุลเงินยูโรนะคะ และระบบไฟฟ้าที่นั่นเขาก็จะเท่ากับเราเป็นแบบ 220 โวลต์ แต่ปลั๊กบางปลั๊กนะคะ เขาจะเป็นปลั๊ก3ขา ซึ่งแนะนำนะคะ ให้ทุกคนที่จะไป ยังไงก็ควรจะเอาหัวปลั๊กไฟที่เป็น Universal ไปด้วยนะคะ ในการเชื่อม การเดินทางในเวนิสนะคะ อย่างที่กล่าวไปแล้ว ส่วนใหญ่ใช้ Water Bus แล้วก็แท็กซี่นะคะ โดย Water Bus ค่ะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 7.5 ยูโรต่อ 1 คนนะคะ ซึ่งใช้ได้ใน 72 นาที แต่ว่าใช้สำหรับได้แค่เรือ 1 ลำเท่านั้น หมายความว่าถ้าจะขึ้นหลายๆลำนะคะ แนะนำว่าอยากจะให้ซื้อตั๋วเนี่ยเป็นแบบแพ็กเกจ 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมง 72 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งราคาจะอยู่ที่ 20 30 และ 40 ยูโรขึ้นไปค่ะ
สำหรับสถานที่เที่ยวที่สำคัญในเมืองเวนิสนะคะ ก็คือจัตุรัส Piazza San Marco ค่ะ ซึ่งเป็นจัตุรัสหลักที่อยู่ตรงกลางนะคะ ที่ทุกคนที่ไปที่เวนิสก็มักจะไปถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ สำหรับประวัติของจัตุรัสเปียซซ่าซันมาโคจะตั้งอยู่ในใจกลางเมืองเวนิส แต่เดิมเป็นสนามหญ้าของพระราชวังปาลาโซดูคาเล่ที่อยู่ติดกัน สร้างขึ้นในช่วงปลายของศตวรรษที่ 9 เพื่อใช้เป็นบริเวณทางเดินทอดมายังมหาวิหารซันมาโค บริเวณจัตุรัสโดดเด่นด้วยหอระฆังซันมาโคความสูง 99 เมตร ที่สามารถขึ้นไปชมทัศนียภาพของเมืองเวนิสอันงดงามได้จากด้านบน นอกจากนี้บริเวณจัตุรัสยังรายล้อมด้วยอาคารที่สร้างด้วยสถาปัตยกรรมเก่าแก่ โดยทางด้านเหนือของจัตุรัสจะเป็นที่ตั้งของศูนย์นิทรรศการโอลิเวตตีและหอนาฬิกาเซนต์มาร์ค ส่วนทางด้านตะวันออกของจัตุรัสจะเป็นที่ตั้งของมหาวิหารซันมาโค มหาวิหารประจำเมืองเวนิส ส่วนทางด้านใต้ของจัตุรัสจะเป็นที่ตั้งของอาคารพิพิธภัณฑ์โบราณคดีแห่งชาติ และร้านค้าต่างๆ และสำหรับทางด้านตะวันตกจะเป็นที่ตั้งของอาคารพิพิธภัณฑ์ศิลปะคอเร นอกจากนี้พื้นที่จัตุรัสยังครอบคลุมไปถึงพื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเล ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่างพระราชวังปาลาโซดูคาเล่และหอสมุดแห่งชาติมาเซียนา บริเวณนี้ยังเป็นที่ตั้งของอนุสรณ์สถานที่มีลักษณะเป็นเสาหินสูงสองต้น ได้แก่ เสาเซนต์มาร์คและเสาเซนต์ธีโอดอร์ ซึ่งเป็นเสาหินสลักที่ทำจากหินแกรนิตและหินอ่อน สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1172 เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงนักบุญมาร์คและนักบุญธีโอดอร์ ผู้มีความสำคัญทางศาสนาคริสต์ และในบริเวณใกล้กันยังมีท่าเรือกอนโดล่า และจุดชมวิวเพลส ริวา เดกลีเซียโบนี ซึ่งเป็นพื้นที่ริมชายฝั่งบริเวณด้านหน้าของพระราชวังปาลาโซดูคาเล่ที่เป็นจุดชมวิวยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งของเมืองเวนิส นอกจากนี้จัตุรัสเปียซซ่าซันมาโคเป็นจัตุรัสเดียวในเมืองเวนิสที่ได้เรียกชื่อว่าเพียซซ่า สำหรับจัตุรัสอื่นๆจะเรียกว่าเพียสเซล จัตุรัสเปียซซ่าซันมาโคในปัจจุบันเป็นศูนย์กลางของเมืองเวนิสที่นอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และศาสนา ยังมักใช้เป็นจุดนัดพบและเป็นพื้นที่ในการจัดงานประจำเมืองของเมืองเวนิสอยู่หลายงาน โดยเฉพาะเทศกาลเวนิสคาร์นิวัลก็จะจัดขึ้นที่นี่เช่นกัน ด้วยเหตุนี้ที่นี่จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของเมืองเวนิสอีกแห่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดไปเที่ยวชมค่ะ สำหรับเวลาเปิดปิดนะคะ บริเวณจัตุรัสเนี่ยจะเปิดตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ไม่เสียค่าเข้าชมค่ะ
สถานที่เที่ยวน่าสนใจที่แรกนะคะ พระราชวังปาลาโซดูคาเล่ ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณจัตุรัส Piazza San Marco ที่เราได้กล่าวกันไปเมื่อกี้นะคะ ภายในมีพื้นที่นะคะติดกับมหาวิหารเซนต์มาร์คบาซิลิกาซึ่งเป็นโบสถ์หลักของเมืองเวนิส มีความผสมผสานของสถาปัตยกรรมทั้งแบบเวเนเชียน ไบเซนไทน์ เรอเนสซองส์ และโกธิก ได้เริ่มก่อสร้างในช่วงศตวรรษที่ 9 โดยเจ้าเมือง หรือภาษาท้องถิ่นนะคะ เรียกว่าโดช ซึ่งโดชคนแรกของเมืองเวนิสนี้เป็นผู้ก่อตั้งพระราชวัง โครงสร้างโดยรวมของพระราชวังแบ่งออกเป็น 3 ส่วน เริ่มจากพื้นที่ที่เก่าแก่ที่สุดจะเป็นอาคารปีกที่หันหน้าเข้าหาอ่าวซังมาโค และอาคารส่วนที่ 2 เป็นด้านที่หันหน้าเข้าหาจัตุรัสซานมาโค ตลอดจนอาคารส่วนที่ 3 นะคะ คือฝั่งที่ติดกับคลองด้านสะพาน Bridge of Sighs โดยอดีตพระราชวังปาลาโซดูคาเล่ทำหน้าที่เป็นที่ประทับของโดช และเป็นที่ตั้งของหน่วยงานราชการมาอย่างยาวนาน จนมาถึงศตวรรษที่ 19 รัฐบาลอิตาลีได้จัดสรรงบประมาณมาบำรุงรักษาพระราชวังแห่งนี้ ก่อนจะกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์เชิงประวัติศาสตร์ที่ดูแลโดยองค์กรพิพิธภัณฑ์แห่งเมืองเวนิสในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดในพระราชวังแห่งนี้นะคะ 1 คือหน้าอาคารค่ะที่งดงามตระการตานะคะ อยู่ที่ชั้น ground floor ค่ะ เดินเข้าไปนะคะก็จะเห็นเป็นตัวอาคารด้านนอกที่ประดับไปด้วยหินอ่อนสีชมพูและสีเขียวนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ ควรไปถ่ายรูปไว้นะคะ สวยงามมาก ด้านในนะคะก็จะเจอลาน courtyard นะคะ ซึ่งเป็นลานกว้างนะคะของพระราชวัง ซึ่งมองเข้าไปเนี่ยคุณจะเห็นบันไดยักษ์นะคะที่ประดับไปด้วยรูปปั้นของดาวอังคารและดาวเนปจูน บันไดนี้นะคะเป็นทางเข้าพิธีการสำหรับดอชและบุคคลสำคัญที่มาเยือนในอดีตนะคะ ที่ที่ 3 ค่ะที่ไม่ควรพลาดคืออพาร์ตเมนต์ของโดชค่ะ ซึ่งเป็นห้องส่วนตัวของโดช มีการตกแต่งอย่างหรูหรา มีจิตรกรรมฝาผนังอย่างงดงาม เพดานปิดทองนะคะ สะท้อนถึงความมั่งคั่งและอำนาจของผู้ปกครองเมืองเวนิสค่ะ ถัดไปนะคะคือห้องประชุมใหญ่ ซึ่งเป็นห้องโถงที่ครั้งหนึ่งนะคะ เคยใช้เป็นสถานที่จัดงานนักการเมือง 1,000 คนนะคะ ของสาธารณรัฐเวนิส ผนังเนี่ยประดับด้วยผลงานชิ้นเอกของจิตรกรชาวเวนิส รวมทั้ง Paradise ของทินโตเรตโตนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในภาพวาดสีน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยค่ะ อีกที่ที่ห้ามพลาดนะคะคือ Bridge of Sighs ค่ะ ซึ่ง Bridge นี้นะคะเป็นสะพานที่มีชื่อเสียงที่สุดของพระราชวังนี้ เพราะว่า Bridge เนี้ยได้เชื่อมต่อระหว่างพระราชวังกับเรือนจำที่อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็มีตำนานอีกตำนานหนึ่งค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปลองดูนะคะ ซึ่งเขากล่าวกันมาว่า ถ้าหากว่าคู่รักคู่ไหนนะคะ ได้จูบกันใต้สะพาน Bridge of Sighs เนี่ยตอนพระอาทิตย์ตกจะมีได้ครองรักกันชั่วนิรันดร์ค่ะ สิ่งที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ไม่ควรพลาดนะคะ ลงไปชั้นใต้ดิน หรือว่าชั้นล่างสุดนะคะ ก็คือเรือนจำนั่นเองค่ะ ซึ่งเชื่อมต่อกับสะพาน Bridge of Sighs เมื่อสักครู่ค่ะ เวลาทำการนะคะ วังแห่งนี้จะเปิดบริการทุกวันค่ะ ซึ่งช่วง 1 เมษายนถึง 31 ตุลาคมนะคะ จะเริ่มเวลา 8 โมงครึ่งไปจนถึง 1 ทุ่มค่ะ ตั้งแต่ 1 พฤศจิกาจนถึง 31 มีนาคม จะให้บริการ 8 โมงครึ่งนะคะ ไปจนถึง 5 โมงครึ่งค่ะ
สำหรับสถานที่ที่ 2 ในจัตุรัสแห่งนี้นะคะ ก็คือมหาวิหารซันมาโคหรือว่ามหาวิหารเซนต์มาร์กนั่นเองค่ะ การก่อสร้างมหาวิหารได้เริ่มต้นขึ้นในปีคศ 1063 ในช่วงของราชวงศ์โดชโดมินิโค คอทารินี มหาวิหารนี้สร้างในรูปแบบผสมผสานของสถาปัตยกรรมอิตาเลียนโกธิก สถาปัตยกรรมไบเซนไทน์และสถาปัตยกรรมเวนิเซียนโกธิก และยังมีการตกแต่งภายในด้วยกระจกโมเสก ด้านบนเป็นหลังคาโดมจำนวน 5 โดม นอกจากนี้บนยอดจั่วของหลังคาด้านหน้าของมหาวิหารแห่งนี้ ยังตกแต่งด้วยรูปปั้นของนักบุญมาร์คที่ประดับอยู่บนยอดอย่างโดดเด่น และข้างใต้รูปปั้นของนักบุญมาร์คจะเป็นรูปปั้นสิงโตทองที่ชื่อว่า The Lion of Saint Mark ซึ่งเป็นรูปปั้นสิงโตมีปีกถือดาบด้วยอุ้งเท้า และถือพระคัมภีร์ที่จารึกข้อความว่า Peace to you, O Mark, my evangelist ซึ่งเป็นรูปปั้นที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศแด่นักบุญมาร์คและสัญลักษณ์ของเมืองเวนิส ซึ่งสิงโตศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายในเชิงพลังอำนาจ เกียรติ และความกล้าหาญ ซึ่งเราจะพบสัญลักษณ์สิงโตศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่สำคัญต่างๆ รวมถึงโลโก้บริษัทบางแห่งของประเทศอิตาลี มหาวิหารสร้างแล้วเสร็จในปีคริสตศักราช 1094 และร่างของนักบุญมาร์กก็ได้รับนำมาประดิษฐานไว้ในสุสานหินอ่อนด้านล่างแท่นบูชา และมีการจัดงานเฉลิมฉลองเพื่อรำลึกถึงนักบุญมาร์กในวันที่ 25 เมษายนของทุกปี มหาวิหารซานมาโคเป็นมหาวิหารหลวงมาหลายร้อยปี จนกระทั่งได้รับการสถาปนาให้เป็นมหาวิหารประจำเมืองเวนิสนับตั้งแต่ปีคศ 1807 เป็นต้นมา นอกจากนี้มหาวิหารนี้ยังมีชื่อเล่นว่า Church of Gold หรือว่าโบสถ์ทองคำอีกด้วย สำหรับเวลาเปิดปิดนะคะ ในวันที่ 29 ตุลาถึง 15 เมษายน โบสถ์จะเปิด 9 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น วันอาทิตย์และวันหยุดจะเปิดเวลาบ่าย 2 ถึง 4 โมงครึ่ง ในช่วงวันที่ 16 เมษายนถึง 28 ตุลาคม โบสถ์จะเปิด 9 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น ในวันอาทิตย์และวันหยุดจะเปิดเวลาบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็น
สำหรับสถานที่ที่ 3 นะคะ ที่ตั้งอยู่ในจัตุรัสเปียซ่าซานมาโคที่เราอยากจะพาไปชมกันนะคะ ก็คือหอระฆังซานมาโคค่ะ หอระฆังนี้นะคะมีความสูงถึง 99 เมตร สามารถขึ้นไปชมทัศนียภาพเมืองเวนิสอันงดงามได้จากด้านบนรอบด้าน 360 องศาเลยนะคะ แต่เดิมพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นประภาคารบอกตำแหน่งเมืองให้กับนักเดินเรือมาก่อน ที่จะได้รับการปรับปรุงให้เป็นหอระฆังประจำมหาวิหารซังมาโครนะคะ ในปีคริสตศักราช 1515 แต่หอได้ถล่มลงนะคะ ในปีคริสตศักราช 1902 และได้รับการสร้างใหม่ในปีคริสตศักราช 1912 ค่ะ โครงสร้างของหอระฆังนะคะ สร้างขึ้นด้วยอิฐสีแดง บริเวณยอดด้านบนของหลังคาหอระฆังนะคะ ประดับด้วยรูปปั้นทูตสวรรค์กาเบรียลหรือว่า Archangel Gabriel นั่นเองนะคะ และบริเวณผนังด้านล่างของหลังคา ตกแต่งด้วยรูปสลักสิงโตเซนต์มาร์ค ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งเมืองเวนิสทั้ง 4 ด้าน ด้านบนหอระฆังยังเป็นพื้นที่ของหอชมเมืองนะคะ ที่สามารถขึ้นไปชมทัศนียภาพ นอกจากนี้ยังมีแผ่นจารึกนะคะ ที่ใช้บันทึกเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของดาราศาสตร์นะคะ ของกาลิเลโอค่ะ โดยกาลิเลโอเนี่ยนะคะ ได้ทำการสาธิตการใช้กล้องโทรทัศน์ที่เมืองเวนิสในปีคริสตศักราช 1609 ที่บริเวณด้านบนของหอคอยแห่งนี้ด้วยค่ะ เวลาเปิดปิดค่ะ เปิดประมาณ 8:30 นนะคะ และสิ้นสุดที่ สองทุ่มสิบห้า ค่ะ
สำหรับอีกสถานที่หนึ่งนะคะก็คือ Bridge of Sighs ซึ่งเชื่อมต่อกับพระราชวัง Palazzo Ducale ซึ่งด้านล่างก็คือจะเป็นคุกนะคะสำหรับประวัติของสะพานแห่งนี้ เป็นสะพานประวัติศาสตร์ของเมืองเวนิส สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 16 เป็นสะพานหินโค้งเก่าแก่ที่มีลักษณะปิดทึบรอบด้าน ทอดข้ามคลองริโอเดลปาลาโซเชื่อมระหว่างพระราชวังปาลาโซดูคาเล่กับคุกที่อยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งของคลอง ชื่อของสะพานมีความหมายว่าสะพานแห่งเสียงถอนหายใจ เพราะเมื่อนักโทษถูกพิจารณาคดีและนำตัวไปยังที่คุมขัง จะต้องผ่านสะพานนี้เพื่อข้ามไปยังคุก ซึ่งนักโทษจะมองเห็นอิสรภาพของโลกภายนอกครั้งสุดท้ายได้จากช่องหน้าต่างเล็กๆบนสะพานแห่งนี้ ซึ่งนำมาสู่ความเศร้าและเสียงถอนหายใจ จึงกลายเป็นชื่อเรียกของสะพานนับแต่นั้น ในปัจจุบันสะพาน Bridge of Sighs และคุกกลายเป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ในความดูแลของพระราชวัง และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ให้กับคนรุ่นหลังได้เที่ยวชมและศึกษา ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของเมืองเวนิสอีกแห่งหนึ่ง Bridge of Sighs ออกแบบโดยสถาปนิกอันโตนิโอ คอนติโน สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1641 เป็นสะพานหินข้ามคลองริโอเดลปาลาโซ มีลักษณะเป็นซุ้มโค้งที่ปิดทึบรอบด้านเหลือเพียงช่องหน้าต่างเล็กๆเท่านั้น สะพานนี้มีความยาว 11 เมตร สูงประมาณ 9 เมตร เชื่อมต่อจากอาคารของพระราชวังปาลาโซดูคาเล่ไปยังเรือนจำแห่งใหม่ ปัจจุบันที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ที่มีผู้ที่มาเที่ยวชมจัตุรัสซานมาโคและพระราชวังปาลาโซดูคาเล่มักจะมาเที่ยวชม เพราะอยู่ในบริเวณเดียวกัน ที่นี่จึงเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของเมืองเวนิสอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งสามารถเข้าชมสะพานนี้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งวิธีการเดินทางไปยังสถานที่เหล่านี้ที่ตั้งอยู่ตรงจัตุรัสซังมาโครนะคะ ก็แนะนำค่ะให้นั่งเป็นเรือเมล์นะคะ หรือว่า Water Bus ค่ะ ลงที่ท่า The San Marco Vallaresso นะคะ หรือว่า San Zaccaria Stop ค่ะ เดินต่ออีกประมาณ 50 เมตรก็ถึงแล้วค่ะ ค่ะ จำได้ไหมคะ ตอนที่เราไปเนี่ย ก็คือบริเวณจัตุรัสเนี่ย ยังไงก็คือเป็นจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดในเมือง ทุกคนจะต้องไปอยู่แล้ว แล้วเป็นน่าจะไปที่แรกด้วยแหละ เพราะว่าไปถึงจุดนั้นเนี่ย มีที่ท่องเที่ยวให้เที่ยวอีกแบบ 4-5 จุดเลยทีเดียว อย่างที่เราได้กล่าวไป เรา2คนเนี่ยนะคะ เคยไปเวนิสมา2ครั้ง ซึ่งสิ่งที่เราประสบความสำเร็จที่เราได้ไปเนี่ย ที่แรกก็คือปราสาทเนาะ Palazzo Ducale เนาะ ซึ่งปราสาทเนี่ยนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆ สวยงามมาก เดินเข้าไปเราจะเจอบันไดหลักเป็น Gold Staircase นะคะ ซึ่งเรามีรูปโน้ต เดี๋ยวเราจะแปะรูปให้ดูสวยงามมาก ก็คือต้องต่อแถวถ่ายรูปนิดนึง เพราะว่ามันเป็นสถานที่มันเหมือนเป็นแลนด์มาร์คที่อยู่ในนั้นเนาะ
ค่ะ
บางโซนบางชั้นนะคะ เขาจะแบ่งไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะเข้าพิพิธภัณฑ์ไหนบ้าง
ค่ะ
อีกที่หนึ่งที่ประทับตาประทับใจตรึงตาตรึงใจมากคือเราเดินหลงๆแล้วก็เดินลงไปข้างล่างทุกคน
ถูก
สักพักหนึ่งเราเริ่มขนหัวลุก แล้วพอมองไปมองมา อ้าวมันเป็นคุกนี่
เออนี่มันคุกใต้ดินนี่นะ
มันเป็นห้องขัง
ใช่แล้วบรรยากาศคือมันอยู่ใต้ดินแล้วอยู่แบบใกล้ๆน้ำคือมันจะเย็นเยือก
เรียง เป็นความรู้สึกขนหัวลุกแล้วอยากจะรีบเดินออกมาไวๆ
ค่ะ ใช่
แต่ติดคนข้างหน้า เข้าใจปะ คนข้างหน้าเขาว้าวมากอะ เขาแบบว่า อู้ว้าว ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ หันซ้ายหันขวา
เธอแบบเธอว้าวแต่ฉันกลัว
ใช่ แล้วฉันจะเบียดก็เบียดไม่ได้เกรงใจ แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะทุกคน ถ้าหากว่าใครแบบไม่ขนหัวลุกง่ายอย่างพวกเราอะ ก็แนะนำให้ไป อีกที่หนึ่งที่เราไปนะคะ คือเราได้ขึ้นหอเนาะ ซึ่งหอนั้นนะคะ
คือหอนาฬิกาใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นหอนาฬิกาที่
อืม
ขึ้นไปเขาไม่ได้จำกัดเวลานะทุกคน แต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้ดูเกิน1ชั่วโมงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ unfortunately นะคะ ตอนที่เราไปนะคะ เป็นช่วงเทศกาลอีสเตอร์พอดี ซึ่งเป็นวันหยุดยาวของคนยุโรปเนาะ คนยุโรปก็จะออกเที่ยวกันเอง แล้วก็รวมทั้งคนนอกยุโรปอย่างพวกเราด้วย ก็มันตรงสงกรานต์เนาะ คนไทยอะไรก็ไป คือที่เที่ยวตรงนั้นนะคะ เขาจะจำกัดคนในการเข้าในแต่ละช่วงเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปวันนั้นแล้วคุณคิดว่าสามารถซื้อตั๋วข้างหน้าแล้วเข้าได้เลย
ซื้อไม่ได้
มันไม่ใช่
คุณจะต้องจองล่วงหน้ามาเท่านั้น
มันไม่ใช่ ใช่ คุณจะต้องซื้อล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ ในเว็บไซต์นะคะ Basilica San Marco นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะทุกคน เป็นอะไรที่สำคัญมากในเว็บไซต์นี้นะคะ คุณสามารถเลือกได้ว่าเป็นแพ็กเกจ สมมุติคุณจะเข้าที่เดียว คุณก็กดซื้อที่เดียวเนาะ สมมุติอยากจะเข้าโบสถ์ อันเดียวก็โบสถ์อันเดียวแต่ว่าเขาจะมีแพ็กเกจคู่ด้วยไปวังคู่กับโบสถ์ไหมหรือว่าไปวังคู่กับหออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ใน part ต่อไปนะคะเราก็จะยังมีเวนิสในส่วนที่เหลือที่เราไปเที่ยวมาอีกนะคะซึ่งไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยเพราะว่าจะเป็นลักษณะว่าเราจะพาไปนั่งเรือกอนโดล่าละไปชมเมืองด้วยกันกับพวกเราเนาะแล้วก็ไปสถานที่อื่นๆเนาะซึ่งสวยไม่แพ้กับที่อยู่ในจัตุรัสเลยค่ะเอาเป็นว่าถ้าอย่างงั้นวันนี้พวกเราสองคนก็อาจจะขอตัวลากันไปก่อนนะคะยังไงก่อนไปก็รบกวน
ใช่
Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย